นะครับมาดู วงจรกันนะครับ ตัว อันนี้เป็นวงจรของ Acer นะครับ Acer 4349 นะครับ อาการคือใช้ไฟ จากแบตและก็อะแดปเตอร์พร้อมกันไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าใช้พร้อมกันแล้วจะมีปัญหาก็คือเครื่องเปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าต่อ ตัว supply นะครับ มันจะ แจ้งเตือนนะครับว่าเครื่องช็อตนะครับ ฉะนั้นนะครับ หลักๆเลยเนี่ยนะครับก็มาดูวงจรนะครับ วงจร ในชุด ภาคจ่ายไฟนะครับ ในส่วนของภาคจ่ายไฟเข้าเนี่ยนะครับ ตัว ไฟ AC in หรือว่าไฟเข้าเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ก็คือจะเริ่มต้นจากไอตัวแจ็ค อะแดปเตอร์เนี่ยนะครับ คราวนี้ไฟมันจะวิ่งนะครับ มันก็จะวิ่งผ่านตัว PL มานะครับ ผ่าน PL ผ่านขดลวดนะครับ ผ่านตัวไดโอดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็น Zener ไดโอดนะครับ แล้วก็จะมาเข้าที่ขาซอสนะครับ เข้าที่ขาซอส อันนี้วงจรก็คือไฟชุดนี้นะครับ ก็คือจะเป็นไฟ 19 โวลต์เนี่ยนะครับ ก็คือจะมารอที่ขาซอสนะครับ ส่วนตรงนี้ ก็คือจะเป็นขา gate แล้วก็ตัวนี้เป็นขา drain นะครับ ดังนั้นถ้าบอร์ดมีปัญหาเนี่ยนะครับ ก็คือต้องตรวจเช็คก่อนนะครับ ว่าระบบไฟ นะครับทำงานปกติหรือเปล่า ก็คือลอง วัด ว่ามีไฟเข้าไหมนะครับ ก็คือไฟ ชุด V in เนี่ยนะครับ มันมีแรงดันไฟเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ มีอุปกรณ์ตัวไหนทำงานผิดปกติหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าในส่วนของ ไฟที่จ่ายเข้ามาเนี่ย 19 โวลต์ นะครับ 19 โวลต์ ไฟที่ออกตรงนี้นะครับ มันจะกลายเป็นไฟ 19 โวลต์เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน แต่คราวนี้นะครับ ตัวสำคัญเนี่ยนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ MOSFET ตัวนี้แหละนะครับ ว่าการที่ไฟเนี่ยมันจะวิ่งข้ามไปได้นะครับ การที่ไฟ 19 โวลต์จะสามารถวิ่งผ่านออกไปได้นะครับ ไปยัง V in แล้วก็ V in จะกลายเป็น 19 โวลต์ได้เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะต้องมีการ bias อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราย้อนกลับมาดูนะครับ เราก็จะเจอตัวอันนี้อยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้จะเป็น Zener Diode นะครับ Zener Diode เบอร์ SMA J20A นะครับ เราก็ตรวจเช็คดูว่าตัวนี้มันมีอาการช็อตหรือเปล่านะครับ มันมีการช็อตการเสียอะไรหรือเปล่า นะครับ หรือว่า ตัว อื่นที่มีปัญหานะครับดังนั้นเราก็เช็คอุปกรณ์ดูมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมี R ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็คือ PR7 กับ PR6 ตัวนี้นะครับ งั้นค่าของ PR6 กับ PR7 ตัวนี้จะสังเกตดูว่าค่าตรงนี้จะมีค่า ความต้านทานอยู่ที่ 220K นะครับ 220K 220K นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ลองคือเอามาแทนค่านะครับแทนค่า ว่าเราต้องการหาค่าตรงเนี้ยนะครับ ว่ามันจะได้แรงดันเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เป็น 19 โวลต์ นะครับอันนี้กำหนดให้เป็น R ตัวที่ 1 แล้วก็ R ตัวที่ 2 นะครับต้องการหาแรงดันตกคร่อม R2 ก็คือ VR2 เท่ากับนะครับ R2 คูณ VCC นะครับหาร R1 บวก R2 นะครับฉะนั้นแทน สูตรตรงนี้ก็คือ 19 โวลต์นะครับ คูณกับนะครับR2 220 หารด้วย R1 นะครับ220 บวก 220 นะครับอันนี้ก็คือเราก็จะใช้สูตรนี้นะครับในการหาแรงดันตกคร่อมฉะนั้นตรงนี้นะครับเราก็ลองมาคำนวณดูนะครับ ตัว V in นะครับ19นะครับก็คือไฟชุดนี้19นะครับ R1 220นะครับ R2 220นะครับแรงดันตรงนี้จะได้อยู่ที่ 9.5 โวลต์นะครับ 9.5 โวลต์ หรือว่าเราจะจำหลักการอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือ ถ้า R1 เนี่ยนะครับมีค่าความต้านทานเท่ากับ R2 นะครับนั่นหมายถึงแหล่งจ่ายไฟหรือว่า V in หรือ VCC ตรงเนี้ย นะครับตัวที่ไฟเข้ามา 19 โวลต์เนี่ยนะครับเราก็เอาเป็น 19 โวลต์แล้วก็หารด้วย2นะครับเราก็จะได้แรงดัน ออกมานะครับก็คือประมาณ 9.5 โวลต์ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราวัดไฟเราวัดเข้ามาเนี่ยนะครับณจุดเนี้ย จุดเนี้ยที่ไปเข้าขาเกตเนี่ยนะครับตรงนี้จะต้องมีไฟก็คือ ไฟก็คือ 9.5 โวลต์นะครับ 9.5 โวลต์อันนี้คือตามหลักการนะครับถึงจะ สามารถทำงานได้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็น MOSFET ชนิด P channel นะครับ P channel นะครับขาเกตมันต้องน้อยกว่าขาเข้าหรือว่าน้อยกว่าซอสนะครับไฟมันถึงจะวิ่งผ่านมาได้ นะครับไฟ V in ถึงมี 19 โวลต์ เพราะฉะนั้นนะครับในระบบไฟเนี่ยนะครับก็หลักๆก็คือเช็ค PQ 23 ตัวนี้ นะครับดูก่อนว่าตัวนี้ทำงานปกติไหมแรงดันตามขาที่ 1 2 3 นะครับแรงดันขาที่ 4 หรือแรงดันขาที่ 5 ทำงานปกติหรือเปล่านะครับ ครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับอาการเสียยอดฮิตของตัว 4349 อีกตัวหนึ่งนะครับก็คืออาการ ตัวไฟนะครับที่ เฟสนะครับเฟสตัวนี้นะครับ ก็คือเฟสช็อตนะครับ ดูนะครับ เราก็เริ่มนะครับเช็ควัดที่ ขาซอสก่อนนะครับวัดที่ขาซอสนะครับขาซอส วัดไฟได้ เดี๋ยวลืมเปิดนะครับ อันนี้วัดไฟที่ขาซอสนะครับก็ 18.92 โวลต์นะครับ วัดไฟที่ขา gate นะครับไฟที่ขา gate ก็ได้เท่ากันเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไฟที่ขา gate กับขาซอสเท่ากันนะครับ ขา drain นะครับขา drain ตรงนี้นะครับจะต้องไม่มีไฟออก นะครับ อันนี้ไฟออกก็แสดงว่า มีปัญหาละนะครับก็คือผิด หลักการนะครับในเรื่องของทฤษฎีที่เราได้เรียนมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้เป็นวิธีการป้อนไฟ นะครับแล้วก็เช็คเรื่องของแรงดันไฟแต่ถ้าเราจะเช็คอุปกรณ์นะครับก็คือเช็คช็อตเนี่ยนะครับเราสามารถจะ วัดนะครับก็คือตั้งย่านวัด ย่านวัดความต่อเนื่องก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ มาดูตรงนี้นะครับ เราก็มาวัดตัวอุปกรณ์เราที่มันเสียนะครับ แล้วก็วัดขาเทียบกันดูนะครับขา gate ขาซอสเทียบขา drain นะครับขา gate นะครับเทียบกับขา drain นะครับก็ 0000 นะครับ สลับกันยังไงก็ 0 0 0 0 0 0 อย่างนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับปัญหาของการใช้ไฟจากอะแดปเตอร์ นะครับใช้ไฟจากอะแดปเตอร์ได้ใช้ไฟจากแบตได้แต่ใช้ไฟพร้อมกันไม่ได้นะครับมันขึ้นจะช็อต 5 แอมป์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ปัญหาก็คือมันมาจากไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมา ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนนะครับก็คือเปลี่ยนเฟสตัวนี้นะครับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็คือเป็นเฟสชนิด P channel นะครับ ตัวที่เปลี่ยนไปก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเวลาวัดด้านนอกนะครับเราตั้งย่าน ก็ตั้งย่านวัดความต่อเนื่องนะครับ จากนั้นเราก็ลองวัดดูนะครับ นะครับ วัดขาไหนก็คือทุกขาจะถึงกันหมดนะครับ มันก็คือช็อตนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คือเราเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาวัดไฟกันดูบ้างนะครับ วัดไฟนะครับ เรามาวัดที่ขาซอสนะครับเริ่มต้นวัดที่ขาซอสก่อนนะครับขาซอสมีแรงดันไฟก็คือ 18.9 นะครับก็คือ 19 โวลต์นั่นแหละ นะครับ วัดที่ขา gate นะครับ ขา gate จะได้แรงดันไฟก็คือ 9.3 โวลต์นะครับ ขา drain นะครับ drain ก็คือ 18.9 ก็คือเท่ากับไฟที่เข้ามานะครับ นะครับจากเดิมเนี่ยนะครับปกติขา gate มันจะมีแรงดันไฟก็คือ ตัวที่มันช็อตเนี่ยนะครับมันก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับก็คือ 18.9 โวลต์นะครับแต่คราวนี้พอเราเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับขา gate ตัวนี้ก็คือจะมีแรงดันไฟอยู่ที่ 9.3 โวลต์นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูนะครับในการ ใช้ supply นะครับในการตรวจสอบเนี่ยนะครับ เวลาที่เราเปิดนะครับสังเกตดูไฟ CC ตัวนี้นะครับสังเกตดูไฟ CC นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ไฟ CC จะไม่กระพริบละนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับปัญหาก็คือนะครับปัญหามันก็คือตัวเฟสตัวนี้นะครับมัน ก็คือมันช็อตนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้เป็นอาการเสียประจำรุ่นของมันเลยนะครับก็คือ เวลาใส่แบตเตอรี่ไปแล้วนะครับจะเกิดการช็อตเกิดขึ้นนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาลอง test ดูนะครับว่า อาการก็คือใช้ไฟจากอะแดปเตอร์แล้วก็จากแบตพร้อมกันไม่ได้เนี่ยนะครับ มันหายไหมนะครับแล้วก็ต่อแบตเตอรี่เข้าไปนะครับแล้วก็ลองดูนะครับลองเปิดดูที่ supply นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นไฟชาร์จละนะครับไฟก็คือ 2.2 นิดตัวนี้ไฟชาร์จก็จะขึ้นละนะครับ อันนี้เป็นไฟชาร์จนะครับ แต่ว่าจากเดิมเนี่ยนะครับเวลาเราเปิดไปเนี่ยมันจะกินกระแสก็คือ 5 แอมป์นะครับเต็มๆปัญหาก็คือตัวเฟสตัวที่เราเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับอันนี้คืออาการก็คือไม่ชาร์จแบตนะครับใช้ไฟจากอะแดปเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่พร้อมกันไม่ได้นะครับ